สวัสดีเช้า วันที่3อะ ก็วันนี้แผนคร่าวๆคือเดี๋ยว จะไปเที่ยววังกัน อยู่ตอนนี้มาลงที่วังเกียงบกเนี่ยทุกคนดู ในกล้องมันจะเห็นดำๆอยู่หน่อยใช่ไหม
공을
คือจริงๆแล้ว เขาบอกว่าที่วังเนี่ยมันเป็น
잠시
ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดใน seoul เพราะว่าสังเกตได้คือ
11시부터 광화문 밖에 광화문 파수 의식이 진행되겠습니다.
มันมีภูเขาข้างหลัง เขาบอกว่ามันจะรับพลังจาก
행사 관람을 원하시는 관람객 여러분께서
ภูเขาได้ที่นี่อะไรเงี้ย โชว์เปลี่ยนเวรนะ
관람해 주시기 바랍니다.
แต่เขาเดินกันต้องตั้งอยู่พอดีเลย
Ladies and gentlemen.
เอามาทันโชว์ข้างนอกพอดี คือเข้าใจว่าโชว์ข้างนอกนะ
Look at Gwanghwamun Gate. The assistant commander is leading the incoming troop towards lunar platform.
请各位游客观看光化门。现在以从事官为首的守卫光化门的交班守卫军，正前往光化门的月台。
皆様、カンファムンをご覧ください。ただいま、ジョン・サガンを先頭に、カンファムンを守る交代パス軍がカンファムン・ウォルデへと進んでいます。
옛 기록에 따르면 조선시대 군사들은 북소리에 맞춰 앞으로 나아가고 징을 치면 움직임을 멈췄다고 합니다.
ตีกัน ตีกันเผานะ
장병, 형, 어! 파수군, 앞으로! 어! 당직 파수군과 교대 파수군이 종사관의 명을 받고 적간을 받기 위해 광화문의 월대로 도열하게 됩니다.
The gate guards are now forming military formations to carry out a military inspection.
守门军听从指挥官的军令，正各就各位前往接受指挥官的检查。
スムン軍が指揮官に点検されるために各自の位置に並びます。
이제 수문장과 종사관이 파수군을 접간하겠습니다. 접간은 경국대전 병전에 등장하는 단어로 궁궐을 지키는 장수가 근무를 시작하기 전에 군사의 신원과
นี่
근무자들이 군호를 잘 숙지하고 있는지 점검하고 군복과 갑주, 병장기의 갖춤새를
บอกมีตรวจเครื่องแบบด้วยเว้ยเฮ้ยตรวจเครื่องแบบ
확인하는 절차입니다. 그리고 지금 취라치가 손에 들고 흔드는 악기는 탁이라고 하는 작은 종으로 장수의 명령을 전달할 때나 야간 순찰 시 도적을 쫓아내기 위해 사용하던 신호용 악기였습니다.
According to historical records in the Joseon Dynasty, palace guards had gone through the same drill as the gate guards. The commander checked the secret code and had their uniforms, armors, and weapons checked. Now, the commander is carrying out the inspection.
据朝鲜时代史料《金国大典》记载，守卫宫城大门的将领和士兵，在开始执勤之前，会先核对人员身份和军用口令，并检查服装和甲胄武器状况。这也就是大家现在看到的场景。
朝鮮時代の資料によりますと、宮殿と城郭の入り口を守るスムンジャンと軍人は、勤務開始の前に身元と暗号を確認し、服装と武器の状態を点検しました。ただいまその様子を再現しております。
현재 파수군이 착용한 군복은 조선 전기 15세기 복식을 재현한 것으로 문헌 고증을 통해 제작되었습니다.
อะไรวะเนี่ย
The actors are wearing the costume from the 15th century, which was manufactured based on various historical records.
出演者的军服是根据史料再现的朝鲜初期15世纪服装而制作。
この衣装は朝鮮時代初期の15世紀の衣装を資料に基づいて再現したものです。
รายงานเจ้านายรายงานเจ้านาย
Enactment event takes place 4 times every day,
นี่ ซุปตาซุปตา
except for Tuesday.
ดูคิวซะก่อน
Thank you for your cooperation.
คิว
本活动由韩国国家遗产厅主办，国家遗产振兴院承办。
ฮะ มวยรองมวยรอง เฮ้ยนะ
除每周二景福宫闭馆休息外，每天。
อ๋อ วันเสาร์ไง ตั๋วราคา3,000เข้าไปเดินเล่นข้างในสักพักหนึ่ง
60 บาทเหรอ65 บาท
ไม่ใช่65ดิ ประมาณนั้น70ประมาณ70แล้วกัน แต่คือบรรยากาศมันดีจริงนะเพราะแบบภูเขามัน ดูอลังการจริง ลมเย็นดีด้วยตอนนี้ คือที่เขาบอกไงเป็น มา seoul ต้องมาเพราะมันสัมผัสมารับพลังงานจากภูเขา เพราะว่ามันคุมหมดเลยนะรู้สึกมันคุมทุกอย่างอะ อารมณ์เหมือนโดนอบอ้อมไม่ใช่ดิอบล้อม อากาศแถวนี้อากาศพอเดินเข้ามาข้างในหน่อยก็มันก็จะเป็นส่วนของ ศาลาที่ พวกกษัตริย์ในหนังอะกษัตริย์ก็จะมานั่งกัน ก็ตอนนี้มาอยู่
นี่คือวังกลับแล้วเนี่ย
ตรงนี้ก็อารมณ์เหมือน ศาลากลาง ก็เข้าใจว่าน้ำมันทำให้มันเย็นๆไงแล้วอยู่ข้างบนนั้นมันก็อาจจะอยู่สูงหน่อยมันก็จะไม่ร้อนอะไรเงี้ย
ฝนตก
มันก็จะประมาณนี้แหละทุกคนแล้วก็ มันก็จะมีพิพิธภัณฑ์เนี่ยผมจะพิพิธภัณฑ์ไม่ได้เข้าไปดูแล้วก็มีโซนถ่ายรูปข้างหลังเมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาเล่นๆมาแล้วนะครับ ก็คงประมาณนี้ดูก็คืออารมณ์เหมือน เข้ามาดูวางดูอะไรแบบ เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่ง อันหลักๆคือมารับพลังจากภูเขาไงที่เขาว่ากันเป็นจุดฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดใน seoul เขาว่ากันอย่างนั้นนะ ไม่พลาด ห้องทำงาน อันนี้น่าจะเป็นห้องทำงานของกษัตริย์
อ๋อห้องทรงงานเหรอ
ออฟฟิศ เดี๋ยวเราจะไปดูออฟฟิศของกษัตริย์กัน ดูคนเยอะ บ้านนี้ชัดกว่า นี่อันนี้คือออฟฟิศเหรอนะออฟฟิศ ตอนนี้เราเลาะไปอีกนิดนึง จบช่วงการลัดเลาะรอบวัง ก็ขาดอย่างเดียวคือไม่ได้ไปที่พิพิธภัณฑ์ ข้างใน อารมณ์เหมือนคนมาเช็คอินมาดูอะไรเงี้ย บอกใครชอบถ่ายรูปก็น่าจะเหมาะไปชาวฮันบกมาก็มาถ่ายเล่นกันที่นี่ก็ได้ หลังจากที่เราไปเดินไปลัดเลาะรอบวังมารอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้เรากลับมาอยู่ใน เมืองคนปกติตอนนี้ผมอยู่ที่ดงเมียว Flea Market นะครับเป็นเช้าเป็นบ่ายวัน อะไรวะเริ่มเสาร์ คือเป็นตลาดที่เป็นของเขาขายของมือสองขายของ มือสองแหละมือสองของเก่าเนาะ แล้วก็ของถูก คือ เมื่อเช้าไปลัดเลาะระหว่างมาแล้ววันนี้ก็จะมาดูของลัดเลาะรอบศาลเจ้าดงเมียวดูบ้างมันคืออยากจะมาดูของว่ามันมีอะไรน่าสนใจมาดูขายมาแต่คือรู้อยู่แล้วว่ามันของมันจะของเป็นประมาณไหน นะคือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเดินตลาดนัดอยู่แล้วไงก็เลยรู้สึกตื่นเต้นว่าตอนนี้รู้สึกตื่นเต้น หม้อไห กระมัง
นี่ก็สวยนะ
เราจับดูดิ
แล้ว
เหมือนของอะไรเหมือนอะไรแบบเชียงกงไงหน่อยป่ะไม่ใช่เชียงกงเลย อะไร เป็นเสื้อผ้าเป็นลาวๆใช่ไหม อ๋อตรงนี้เท่าไหร่10,000เท่ เท่เลยนะ3,000 วอน ไม่กำหนดวะ ดูรองเท้าแตะ ก็อยากได้รองเท้าแตะพอดีเลยรองเท้าแตะที่บ้านเสื่อมไม่ค่อยดีพอดี45ใช้ได้เลยเนี่ย เท่าไหร่วะ10,000ประมาณ200กว่าบาท ดูดีนะเอาไปเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่าถือ แม่ง เดินไปเดินมาโอ้โห หลง หลุดมาอยู่แถวปัทุกรก็ไม่รู้ โอ้โห สรุปเดินไปเดินมาได้มาคนนิดหน่อย ที่ประทับใจสุดคือเราได้รองเท้าแตะมัน200ประมาณ230ราคาพอๆกับเมืองไทยเลยแต่มันมีตัวการ์ตูนประหลาดๆติดด้วยก็เลยดูน่ารักดีก็ได้มั้ง คือ เอาจริงๆนะ ไม่รู้จะเล่าอะไรให้ฟัง ก็ มัน เพราะว่าคลองถมหรือเปล่าคลองก็คือถึงคลองถมอยู่นะคลองถมผสมปัทวิกรหน่อยๆ ต้องพูดว่าไง มาเดินได้แหละมาเดินได้นิดๆหน่อยๆเนาะ
ปัตวิกรดีกว่า
ปัทวิกรเหมือนปัทวิกรกับคลองถมผสมกันหน่อยๆก็เอาแบบเดินแก้เบื่อได้ตอนบ่ายๆอะไรเงี้ย
오메가3, 루테인, 유산균이 더해가라며 친절한 상담, 저렴한 가격, 광장시장 입구.
หลังจากเอาของมาเก็บเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะไปห้างใกล้ๆที่โรงแรมเนี่ยที่พักอยู่คือเผื่อเป็นแบบเผื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนนะ คือเขาบอกว่าที่เนี่ยมันมีร้าน daiso ที่ใหญ่ใหญ่กว่าไอ้ที่เมียงดง เขาว่างั้นนะ เราก็เลยจะไปสำรวจดูหน่อยว่าอ๋อ ไอ้ร้าน daiso ที่ใหญ่ที่เขาว่าใหญ่ขนาดเนี้ย มันจะขนาดไหนกันเชียว เออใหญ่จริงว่ะ พอดีเขาทักมาบอกให้มาดู daiso ที่นี่ด้วยถ้ามาทำไปไกล โหเบลอโค
ไปไกล
ตรใหญ่
อะไรมีชั้นเดียว เท่ากันเดอะมอลล์
เมื่อวาน daiso เบงดงอ่ะมันแค่หนึ่งประมาณ1/5เนี่ย ใครชอบไอไฟเอา ไอไฟไอที่มีไฟเนี่ย ไอเนี่ยเมื่อวานผมซื้อไปอันหนึ่งพวกเราใช้ดูเสียงใช้ได้เลย แล้ววันนี้จะซื้ออีกเนี่ยซื้อเก็บไว้อันหนึ่ง มันมีไฟตรงหูตรงนี้ด้วยนะ อันเนี้ย โคตรเจ๋งอ่ะอันเนี้ย คนชอบมั้งแล้วปิดไฟปิดเปิดไฟได้กดตรงนี้ปิดเปิดไฟ ลองแล้วอันเนี้ย คือเขาบอกว่าเป็นบลูทูธที่ไม่ต้องใช้ตัวรับสัญญาณไว้ต่อเข้าบลูทูธโดยตรงกับเครื่องได้เลย เดินไปเดินมามันรู้จะรีวิวอะไรวะเฮ้ย คือของมันเยอะมาก เดี๋ยวผมจะลองจิ้มไปของที่แบบดูน่าสนใจแล้วกันราคาหลักๆมันดูจะมันจะ5,000 เยนทุกอันเลยอันนี้ก็5,000 เยนป่ะ ตั้ง100 กว่าบาทเลยกันน่าซื้อที่เป่งแล้วอันนี้ เนี่ยปลากันพวกนี้ เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย สีสวยนี่ <coughs> เหมือนเอาไปต่อมือถือ ก็ห้อยอย่างเงี้ย อ๋อมาช่วยจับ ชื่ออะไรวะเนี่ย เหมือนเป็น อะไรนะ ชิงช้าไอ้ที่มันรองขาใช้ได้ผลจริงเหรอวะเขาของเขาไม่หักลงมาเหรอเนี่ยถ้าเกิดเอามาถ่วงอะไรอย่างเงี้ย นี่มันเป็นอย่างเงี้ย ตลกเลยอะ วางไปก่อน เป่าลมระหว่างข้างล่าง นั่งเหมือนเครื่อง อันนี้ดูน่าสนใจเหมือนมันเป่าลมแล้วก็วางขา เฮ้ยอันนี้ดูโอเคนะดูแปลกๆดู สรุปคือห้างนั้นน่ะ ที่เราดูหลักๆคือ daiso เนี่ย daiso ยูนิโค เสื้อร้านเสื้อผ้าร้านอาหาร
ใหญ่อะถือว่าใหญ่
เออมันใหญ่ daiso ใหญ่เบิ้มเลยถ้าเกิดใครแบบอารมณ์เหมือนอยากซื้อของแปลกๆที่ daiso อ่ะเฮ้ยมาลองมาดู แม่งโหดโหดกับเมงดงเยอะ คือไอ้นี่มีแบบ โอ้
สารพัดเลยอ่ะ
สารพัดอย่าง แล้วแบบสาวๆชอบแผ่นมาร์กหรือแบบเครื่องสำอางอะไรเงี้ย แล้วเรามาดูอ่ะแม่งจัดใหญ่เบิ้มเลยอ่ะ
ชื่ออะไรดันดัน
ดันดันเออร้านห้างดังๆอยู่
ช้อปปิ้งมอลล์ดันดัน
ตรงข้าม DGP อ่ะ ก็วันนี้ ตอนนี้กลับอยู่ที่เมงดงอีกครั้งหนึ่งทุกคนคือ หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งไปดูของได้ของมาประมาณนึงแล้ว ก็เริ่มหิวข้าว จริงๆแล้วคือ อยากจะมาเบิ้ลจิมดักอีกรอบหนึ่ง แต่คือวันนี้ไม่เอาอาหารทะเลละ เพราะเมื่อวานนี้ซึมซับไปแล้ววันนี้เลยจะกินแต่จิมดักอย่างเดียว แต่นี่คือที่อยากให้ดูอะ ตอนนี้มัน ทุ่ม 50กล้องไม่ได้แบบดันสูงปีจนมันจนสว่างนะฮะ อากาศจริงๆไม่เป็นงั้นตาเห็นคือยังสว่างอยู่เลย ทุ่ม 50แล้ว โอ้คนคึกคักคนคึกคักว่า
เสาร์อาทิตย์ไง
ฮะ
เสาร์อาทิตย์
ร้านเราจะเต็มหรือเปล่า2 ทุ่มนะคนน่าจะกินหมดแล้วมั้ง เออร้านนี้ มันมีแบบ without bone นะเมื่อวานก็ไม่ได้ดูนะ
คืออะไรวิ่งเอาบัว
นี่ ไม่มีกระดูกไม่มีกระดูก
ไปตีแล้วเพิ่มไม่ใส่
โอ้อันนี้ตัวเด็ดเลยอร่อยนะแต่เผ็ดจี๊ดเลย อันนี้ก็หวานฉ่ำ หวานฉ่ำ วันนี้นะฮะที่แตกต่างจากเมื่อวานก็คือ เมื่อวานวันก่อนนะเมื่อวานเนาะ เบิ้ลคือวันนี้เราสั่งแบบไม่มีกระดูกไก่ไม่มีกระดูก
ไม่สไปซี่
แล้วก็ไม่เผ็ดด้วยเมื่อวานกินไปกินมาชักเริ่มปวดท้องแล้วก็เลยแบบเฮ้ยวันนี้กินธรรมดาธรรมดาแบบไม่ต้องเผ็ดเผ็ดแล้วไม่เผ็ดแล้วกัน อ๋ออันนี้พอเป็นไก่ไม่มีกระดูกก็คือเขาก็เอาสะโพกมาเว้ย เป็นสะโพก ก็ดูโอเคนะวันนี้แบบไม่เผ็ด เมื่อวานนี่แสบปากจริงนะ โอเค เป็นไงรสชาติวันนี้ เราก็ลองชิมความต่างดูวันนี้เรากินแบบจะ อันนี้ละมุนกว่า ละมุนกว่าเยอะเลย นี่นะฮะทุกคน โคตรจัด ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมอะก็ original ก็เป็น original นะถ้าเกิด ใครแบบกินแล้วติดใจเราขอก็ได้นะขอที่จริงขอไอ้กิมจิได้อะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องกินเยอะหรอกเพราะว่ามันก็เผ็ดหั่นเมื่อกี้ผมก็หั่นอะกินทั้งชิ้นไม่ไหว กินทั้งชิ้นแล้วแบบมันก็เผ็ดเกินอะมันไอความเผ็ดอะมันดันมันทำมันกลบ ต้องพูดว่ามันกลบไอรสชาติของ ไอซอสที่เขาตั้งใจทำมาหมดผมเลยบอก ยังไง original ก็ยังโหดกว่าโหดกว่าเยอะเลย บอกใครมาเมียงดงเรามากินดูดิใครยังไม่เคยกินนะ บอกเรากินอิ่มเสร็จแล้วเราก็เลยมาเดินเล่น คือคนมันยังมาเรื่อยๆนะคือมันเพิ่งมันเพิ่งมืดด้วยแหละเพราะเมื่อกี้เรามา2 ทุ่มมันยังสว่างอยู่เลย
กินนะตลบอบอวน
ผลไม้ปั่นมาบ้านเราเลยคนมาเลย เขาปั่นกันเฉยๆเลยนะแบบเขาแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยเขาปั่นแบบ มันเว้ยมันเว้ยมันเว้ย รวยด้วยใส่ทองซะเบลเลอร์เลย เงาเชียวทอง สงสัยขายดีอะ นี่นะฮะ ตอนนี้เรา มาจากเมียงดงใช่ไหม ตอนเราลงมาข้างโน้น เราลงมาฝั่งโน้น พอขากลับอ่ะเราก็เดินมาทางฝั่งเดียวกับโบสถ์อ่ะ ไอ้ฝั่งเห็นโบสถ์แล้วฝั่งโบสถ์แล้วเลี้ยวซ้ายมา ออกข้างหลังอ่ะ เขาขึ้นไปรถเมล์ตรงเนี้ย มันก็ถึงโรงแรมได้เลย เลยไปนิดนึง
안녕 korea 안녕하세요 หัวใจก็เต้นแบบ so much love so ที่แสนจะ dreamy oh baby ทุกลมก็มีแต่ feeling good กลางวันสดใสกลางคืนก็ glow ฉันแค่เดินไปใจก็ลอย slow อิสระแบบนี้ไม่ได้ไม่บ่อยแต่ฉันเจอแล้วที่ seoul เสียงพูดคุยผสมเสียงดนตรีลมหนาวปะทะกันแล้วก็ยิ้มทุกทีภาพผู้คนเดินสวนในจังหวะใจของฉันก็วิ่งไปข้างหน้าทุกโค้งถนนมีอะไรค้นหาเหมือนว่าทุกวันคือหนังสือบทใหม่ฉันหลงรักแม้เพียง